สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาสวนป้าแต๋นนะคะ สวนยางป้าแต๋น แต่มองลงไปด้านล่างนะคะ น้าต่ายจะทำข้าวรอบสองหรือเปล่าหรืออะไรเห็นแต่ข้าว ข้าวออกอีกแล้ว อันนี้เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าห้วยอะไรเนาะนี่ เขียดมะนาวเยอะมากเลยสมัยก่อน หน่อไม้ก็ออกแต่หัวปีเขียดมะนาวก็เยอะ มาดูนาน้าต่าย แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ สวนป้าแต๋น ปีนี้ แฟนแม่บ้านหน่อยนะคะทำไม่รกเลยนะคะ ก็คงจะไม่ได้ต้องทำแนวกันไฟนะคะ เพราะว่ามัน สะอาดสะอ้าน มาดูยางนะคะ ออกเยอะมากเลยช่วงนี้ อากาศดียางออกเยอะ ดูยางก้อนใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถัดไปก็จะเป็นของน้าต่าย แต่ตรงนี้ก็จะเป็นของป้าแต๋น สมัยก่อน ป้าแต๋นอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ให้ ตาชาญครัวให้นี่แหละ แล้วก็เขามาปลูกยางกัน พอจะได้กรีดยางก็ได้ย้ายไปที่อยู่ที่จำปาดง ป้าแต๋นก็เลยให้ เมื่อก่อนก็จะเป็นแมน น้องแมนกรีด ต่อมาก็จะเป็นหน่อย หน่อยกรีด ติดกันกับของน้าต่าย อันนี้ของป้าแต๋น ต้นใหญ่นะ แถวนี้ใหญ่มาก คืนเดียวนะคะนี่ FC คืนเดียวจะเต็มกระโปะเลย ค่อนข้าง ดินสวย ดินงามเนาะ ลูกคนโต พ่อก็จะแบ่งให้เยอะกว่า คนรองคนเล็ก เมื่อก่อนเพราะว่าป้าก็จะทำงานแล้วก็ส่งเงินมาให้ตายายเกี่ยวข้าวช่วย นู่นช่วยนี่ ช่วยเกี่ยวข้าวดำนา เขาจะไปทำงานที่กรุงเทพเขาก็จะส่งเงินมาให้พ่อแม่ เขายังไม่มาหยอดน้ำกรด ถัดไปก็จะเป็นของน้าต่าย น้าต่ายเยอะกว่าของป้าแต๋น เพราะ ของน้าต่ายติดกันกับของ ของปู่เขานะคะก็เลยที่ก็เลย ติดกันก็เลยได้เยอะได้นาได้สวนยางฝั่งนู้นด้วยนะคะ ปลูกใหม่ด้วยตรงนี้ด้วย ติดกันกับของน้าเสริม แต่ของป้าก็ เยอะอยู่นะคะที่ของตาชาญแกเยอะ ปันให้ลูกให้หลาน ปันให้ลูกแบ่งให้ลูกแบ่งให้ลูก แต่ละคนทุ่งนาก็กว้าง ที่ตรงนี้ ดูคืนเดียวจะเต็มกระปุกกระปุก โถไม่ใช่เล็กนะคะ FC โถใหญ่ด้วยค่ะ โอ้ แต่จะอ่อน แต่จะอ่อน จะอ่อนอัน ยางเนาะ เขากรีดได้นะคะตอนนี้ก็ราคายางที่กกอกก็30 บาทแล้วโลละ30 บาท ก้อนหนึ่งนะคะก้อนนี้ก็จะประมาณโลนะ FC นี่ได้แล้วโล30 บาทได้แล้วนี่ ปีเป็นราคาก็ได้เยอะ ถ้าไม่เป็นราคาก็ได้น้อยแล้วแต่ นะแต่ปีนี้ ดูนี่เขาจะขายวันศุกร์ ก็คงจะได้ต้นละกิโล2 กิโลนั่นแหละ เยอะอยู่ ค่ะเดี๋ยวย่าจะพา ไปดูฝั่งนู้นกันนะคะ เขาดูแลดีมากเลย เพราะว่าเขาไม่ให้มันรกเลย เนาะเขาดูแลให้ป้าดีมาก ไม่ได้รกไม่ได้อะไรเลย ปุ๋ยเขาก็ใส่ มองไปก็เห็นแต่ก้อนยางนะคะ FC ก้อนยางขาวคนโพนอยู่ นี่แหละคือ แม่บ้านหน่อยเขาจะดูแลทั้งบ้านให้แล้วก็ มากรีดยางให้ป้า เขาก็มีน้ำใจป้ามีน้ำใจให้เขาเขาก็มีน้ำใจให้ป้า ให้ลุงให้ป้า เวลาวันงานเขาก็จะไป ช่วยทั้งสอง ต้นยางป้า กรีดสูงอยู่ เทิงฟ้า อันนี้เป็นแผลเก่า โอ้ มันหน่อยๆได้เนี่ย อันนี้ไหลลงดิน มันไม่ถูกรีม ก้อนใหญ่มาก ปีที่ลุงป้าอยู่บ้านกกอกไฟมันเข้า ต้นยางตายไป50ต้น FC ตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็จะฟื้นคืนชีพมาไหม แต่บางต้นก็ตายไปเลย บางต้นก็ฟื้นมา ให้ได้กรีดกันอยู่ เป็นสมัยเมื่อก่อนถ้าลุงอยู่ก็คงจะ ปลูกไปฝั่งโน้นอีก แต่ก็ วิถีชีวิตคนเรานะคะ มันก็ไม่เหมือนกัน แล้วแต่กรรม สร้างมาแต่ปางก่อน กรรมเรา เดี๋ยวเราก็ผ่านพ้นไปด้วยดี คิดซะว่าอย่างนี้แหละ ทำบุญไปเรื่อยๆ ยังหยดอยู่ นึกว่าแม่บ้านหน่อยมาแล้ว ค่อยเรามาก่อน แต่เขายังไม่ออกมาเลย เสียงไก่ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ตาซาน เสียงไก่นาแตเสียงไก่นายาย เมื่อก่อนก็จะมาทำ คอนเทนต์กันเนาะตรงสระ ตอนนี้ก็ไม่ได้ มาแล้วย้ายไปอยู่จำปาดงแล้วก็เลยไม่ได้มา ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวย่าก็จะพา FC ทุกท่านกลับ จะดูบรรยากาศนะคะ ตอนกลับไป กกอกนะคะบรรยากาศที่ตรงนี้ นะคะลมมาแล้ว